แล้วทุกคนลองค่อยๆนึกดีๆนะ ลองแบบลองค่อยๆฟังแบบไลฟ์นี้ แล้วกลับมาถามตัวเองว่าจริงๆแล้วอะ เราอาจจะแบบ ฟ้าพูดตลอดเลยว่าจริงๆแล้วอะค่ะ มนุษย์อะค่ะ อาจจะไม่ได้แบบตั้งเป้าเป็นเงินจำนวนเท่านั้นก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนนะคะ เป้าหมายของทุกคนนะต้องการ freedom หรือว่าอิสระนั่นเอง หลายคนก็เลยแบบพยายามวิ่งหา passive income หรือว่าแบบการที่เราไม่ต้องมานั่งทำงานเพื่อเงินอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้เราอะรู้สึกว่าเราจะไปกินอะไรตอนไหนก็ได้ เราจะไปเที่ยวตอนไหนก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วจิตวิญญาณของมนุษย์อะค่ะ เขามาด้วยความอิสระ เวลาเราอยู่ในที่ที่มันไม่ได้ทำอะไรตาม free will หรือว่าตามเจตจำนงของเรา เราก็เลยรู้สึกอึดอัดนั่นเอง เราก็พยายามดิ้นรนกลับไปเป็นต้นกำเนิดของเราก็คือความเป็นอิสระ แล้วการที่เราจะอิสระกับโลกภายนอกใช่ปะ มันเกิดจากการที่เราอะอิสระในใจ นั่นหมายถึงว่า ไม่ว่าโลกข้างนอกจะเป็นยังไงอะค่ะ คือเราอะค่อยๆขัดเกลา